ออาอา พออาพา ลออาลา มออามา นออานา อา พา ลา มา นา ตออาตา สออีสี มออีมี ยออายา ทออาทา ตา สี มี ยา ทา มออือมือ ถออือถือ กออากา สออีสี ทอเอาเทา มือถือ กา สี เทา นอไอใน นออานา มออีมี รออูรู ปออูปู ใน นา มี รู ปู